สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาท ในช่วงของ Blues Today ครับ ที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้ได้รับฟังกันในทุกเช้านะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์อื่นๆนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังข่าวในวันนี้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มที่ทำให้เราสดชื่นนะครับ สิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดาแล้วก็บ๊วยเลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับใครที่อยากสดชื่นตลอดทั้งการดูบอล 90 นาทีก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับแล้วก็ย้ำกันอีกครั้งว่าวันเสาร์นี้นะฮะเรามี meeting กันนะครับเกมที่เชลซีจะเจอกับเบอร์ลี่ใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ Facebook Fanpage ของสิงห์ World of Football นะครับเราจะจัดกันที่ สนามฟุตบอลฟิวเจอร์พาร์คนะครับก็วันนั้นจะเป็นนัดชิงของสิงห์ World of Football Skill Challenge ด้วยใครสนใจก็รีบลงทะเบียนด่วนเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทางด้านของ Suzuki ครับกับ New Suzuki XL7 Hybrid Empower Your Journey ครับลุยไปอีกขั้นกับขุมพลัง Hybrid พร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ที่ยกระดับความคุ้มค่าและท้าทายด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 799,000 บาท พร้อมให้ขับฟรี 90 วันครับหรือเลือกผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนครับก็โปรโมชั่นพิเศษครับตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 เมษายนนี้รายละเอียดเพิ่มเติมครับไปดูกันได้ที่ www.suzuki.co.th นะครับ ก็ข่าวที่น่าสนใจครับมีรายงานว่าเบนโต้นะฮะผู้รักษาประตูของทางทีมชาติบราซิลนะฮะที่ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องกับอังกฤษเนี่ย เป็นผู้รักษาประตูของแอตเลติโกพาราเนเซ่ถูกเพิ่มเข้าไปในรายชื่อเป้าหมายในช่วงซัมเมอร์นี้ของเชลซีครับและคาดว่านะจะขายด้วยค่าตัวประมาณที่20 ล้านยูโรนะครับ ขณะที่แมตต์ลอครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าผมชอบมูดริกในบทบาทหมายเลข10นะครับเมื่อเขาเล่นในตำแหน่งหมายเลข10ชัดเจนว่าเขาครอบครองบอลได้ดีมีงานหนักที่ต้องทำต่อไปครับและโปเชติโน่ก็พูดถึงเรื่องนั้นแต่ผมชอบเขามากในตำแหน่งหมายเลข10นั่นเป็นสิ่งที่ผมได้เห็นนะครับ ขณะเดียวกันมีรายงานจากฟุตบอลลอนดอนบอกว่าเชลซียังไม่สามารถหาวิธีแก้ไขปัญหาอาการของผู้เล่นบาดเจ็บได้อย่างแท้จริงนะครับอย่างไรก็ตามครับพวกเขาพยายามที่จะแก้ไขปัญหาในช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ที่มีความสำคัญสำหรับสโมสร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหเชลซีเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับ ขณะเดียวกันครับ Daily Mail รายงานบอกว่าเชลซีปฏิเสธข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างท็อดโบลี่และเคลียร์เลคแคปิตอลซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ พูดกันว่าทั้งสองฝ่ายมีหุ้นส่วนและการทำงานอย่างมืออาชีพ พูดคุยกันเป็นประจำครับและจำเป็นต้องมีลายเซ็นจากทั้งคู่ในการตัดสินใจครั้งสำคัญอย่างไรก็ตามครับความตั้งใจ ที่จะไปในทิศทางที่แตกต่างในบทบาทในช่วง3ปีอาจบ่งบอกถึงความรู้สึกว่ามันสามารถปรับปรุงได้ เพราะว่า Daily Mail อ่ะเขารายงานครับเมื่อช่วงประมาณสัก ดึกๆบ้านเราเมื่อวานนี้นะประมาณเที่ยงคืนเนี่ยบอกว่าท็อดโบลี่เนี่ยอาจจะถูกถอดออกจากตำแหน่งประธานเชลซีในปี 2570 นะฮะเอ็กบาลีหรือว่าเฟลิเซโนอาจเข้ารับหน้าที่ตำแหน่งตรงนี้เองหรืออาจจะระบุ เลยว่าบุคคลที่3เพิ่มเติมเข้าไปเพื่อมารับตำแหน่งแต่ยังไม่มีการตัดสินใจว่าใครจะเป็นประธานนะครับแต่ว่าดูแล้วสุดท้ายใครเป็นประธานก็ไม่ต่างกันอยู่ดีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยท็อดโบลี่ก็มีหุ้นอยู่ในเชลซีประมาณ 13% นะครับก็ คือถ้าให้มองจากภาพโดยรวมจะเห็นว่า คนส่วนใหญ่ไปด่าท็อดโบลี่ซะเยอะนะฮะ ทุกคนมีหุ้นแต่ว่าแต่ละหุ้นไม่เท่ากันนะแต่ว่ามีอะไรเนี่ยมักจะเป็นท็อดโบลี่ที่ออกหน้าดูโดยตลอดนะครับก็เดี๋ยวรอดูฮะว่า มีการเปลี่ยนแปลงประธานก็คงไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ครับเพราะทุกวันนี้เบดัดเอ็กบาลีก็เดินเคียงข้างเพียงแต่กล้องไปโฟกัสที่ท็อดโบลี่ซะมากกว่า นะฮะขณะเดียวกันครับก็โปเชตติโน่ออกมาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าโคพาเมอร์ผิดหวังเล็กน้อย เพราะว่าเขาไม่สามารถเล่นหรือโชว์ฟอร์มกับทีมชาติได้เขามีปัญหาเล็กน้อยในเกมแรกครับและคิดว่าเขาสามารถเล่นเกมที่2ได้ เขายังสบายดีครับแล้วก็ฝึกซ้อมได้ดีผมคิดว่าแผนคือถ้าเขาฝึกซ้อมในลักษณะเดียวกันเนี่ยเขาจะพร้อมสำหรับเกมที่จะลงสนามในวันเสาร์นี้นะครับ ขณะเดียวกันมีบทสัมภาษณ์ของแกรี่เคฮิลครับอดีตกัปตันทีมเชลซี บอกว่า เคฮิลเนี่ยได้เรียกร้องให้กองเชียร์เนี่ยแสดงความอดทนกับมาริโซ โปเชตติโน่และชื่นชมฟอร์มล่าสุดว่าเป็นข้อพิสูจน์ถึงความก้าวหน้าในสตาฟอร์ดบริดจ์นะครับ โดยที่เคฮิลบอกว่าเห็นได้ชัดครับว่ามันต้องการใช้เวลาครับอายุเฉลี่ยของทีมเนี่ยยังเด็กมากผมอยู่ในรอบชิงชนะเลิศลีกครับและพวกเขาก็มีโอกาสคว้าแชมป์มันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับพวกเขาครับแต่ทีมยังต้องการการเติบโตเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับทุกคนนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็ โปเชตติโน่ออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงไรฮีมสเตอร์ลิงครับเขาบอกว่าสเตอร์ลิงเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ครับตอนนี้เราต้องเดินหน้าต่อไปเราจำเป็นต้องพยายามโน้มน้าวแฟนๆว่าเราอยู่ในแนวทางที่ดีมากๆนะครับ ขณะเดียวกันโปเชตติโน่ก็ออกมาพูดให้สัมภาษณ์ครับแหมเบนชิเวลไปเล่นทีมชาติอังกฤษนะฮะแต่ว่าล่าสุดบอกว่าชิเวลเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่เข่าและไม่ได้ฝึกซ้อมในวันนี้เขาจำเป็นที่จะต้องเข้ารับการประเมินอีกครั้ง ซึ่งอัปเดตผู้เล่น บาดเจ็บนะฮะก่อนที่จะเจอเบอร์ลี่นะครับก็ล่าสุดก็มีเทรโวชโลบาไม่รู้เจ็บตอนไหนนะฮะโรเบิร์ตซานเชสแล้วก็คานี่ชุกวูเมกานี่คือผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ นอกจากนี้นะฮะก็ มีบทสัมภาษณ์ของเบนจาคอบครับออกมาบอกว่ามีหลายอย่างรายงานครับมีหลายรายงานเนี่ยรายงานว่าสเตอร์ลิงเนี่ยจะถูกขายไปยังซาอุดิอาระเบียโดยมีอัลฮิลาลครับที่แสดงความสนใจแต่ที่ผมเข้าใจในตอนนี้คือยังไม่มีข้อเสนอ มาจากทีมในซาอุดิอาระเบียในช่วงซัมเมอร์และนักเตะก็ไม่อยากย้ายไปที่นั่นเช่นกันนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเขายังบอกว่าความคิดของสเตอร์ลิงเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับเขาชอบชีวิตในลอนดอนเขาชอบโปรเจกต์ของเชลซีและคิดว่ามันจะสำเร็จผลในเร็วๆนี้และเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ตรงนี้ นอกจากนี้ฮะยังมีรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยมีจำนวนการผ่านบอลเข้าสู่กรอบเขตโทษเป็นอันดับที่10ของ Premier League ที่260ครั้งครับโดยอาร์เซนอลเป็นอันดับที่1ที่400ครั้งแมนซิตี้และลิเวอร์พูล348ครั้งขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยซิตี้นี่348แต่ว่าลิเวอร์พูล334ครั้ง ขณะเดียวกันโรมาโน่ก็รายงานบอกว่าแม้จะมีสื่อที่รายงานว่าเชลซีเนี่ยให้ความสนใจเดนี่โอโมนะครับของอาเบไลป์ซิกแต่ผมยังไม่ทราบเลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในตอนนี้เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งดีใจไปมากนะฮะอาจจะเป็นข่าวลือก็ได้ นะครับ ขณะเดียวกันครับก็ไซมอนจอห์นสันจากเดลติกรายงานบอกว่าสตาฟของทีมอะคาเดมี่หลายคนบอกว่าในการซ้อมเพื่อนร่วมทีมต่างก็อยากจะอยู่ทีมเดียวกันกับดอนเนลแมกเนลลี่นะครับแทนที่จะอยู่ฝั่งตรงข้าม ในฐานะคนที่มีดิเย ดร็อกบาเป็นไอดอลและเล่นด้วยทัศนคติของตำนานเชลซีเขาแข็งแกร่งครับชอบพักบอลและสามารถจบสกอร์ได้ทั้ง2เท้านะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็ มีรายงานบอกว่านิโคลัสแจ็กสันเนี่ยทำไปแล้ว9ประตูและโดนไปแล้ว9ใบเหลืองใน Premier League ฤดูกาลนี้เขาอาจเป็นผู้เล่นคนที่3ครับที่มีตัวเลขทั้ง2อย่างนี้ถึง10ตัวเลข10ครับในฤดูกาลแรกที่ลงเล่นใน Premier League ตามหลังเปาโลดิคานิโอกับเวสต์แฮมในปี 97-98 และชาเลียดัมส์ครับกับแบล็กพูลในปี 2010 ถึง 2011 นะครับ ขณะเดียวกันก็มีสถิติที่น่าสนใจของโคพาเมอร์ครับว่าพาเมอร์เนี่ยมีโอกาสจะเป็นผู้เล่นเชลซีคนที่ 5 ที่มีส่วนร่วมใน 20 ประตูของทีมนับเฉพาะแค่ใน Premier League ตามหลังจิมมี่ฟลอยด์เซลเบงครับที่มีส่วนร่วม 32 ประตูในปี 2001 เอดานาซา 20 ประตูในปี 2012 ครับเดียโก้คอสตา 23 ประตูในปี 2014-2015 และฟาเบกัส 21 ประตูในปี 2014-2015 นะครับ นี่ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะขณะเดียวกันแมตต์ลอก็มีรายงานบอกโคพาเมอร์เนี่ยกำลังเรียนรู้วิธีในการพูดภาษาสเปนนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเรียนรู้ไปทำไมนะฮะเขาไม่ได้บอกนะฮะก็จบแค่ตรงนั้นนะครับอ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะส่วนใครอยากจะไปดูฟุตบอลในวันเสาร์นี้เชลซีเบอร์ลี่รายละเอียดเพิ่มเติมครับสามารถสอบถาม inbox ได้ที่ Facebook ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม DJPalm พสิทธิ์ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับนักฟุตบอลของสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด คุณเจชนาทิพย์ คุณเจนเจนรบ และคุณอินส์ชวัต วันนี้พวกเรามารวมตัวกันแบบนี้ แน่นอนว่ามีกิจกรรมดีๆ มาฝากคอบอลบอกเลยครับว่างานใหญ่ใหญ่ขนาดไหนครับคุณเจครับ
ใหญ่มาก ๆ ครับ สิงห์ World of Football Skill Challenge ค้นหาสุดยอดทีมจากทั่วประเทศนะครับ ไปท้าดวลกับนักฟุตบอลสโมสรเชลซี
และเชียร์สิงห์บลูแบบติดขอบสนามที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นัดปิดฤดูกาล 2023 และ 2024 ครับ
ในแต่ละ Challenge สมาชิกทีมแต่ละคนจะมีโอกาสคนละ 5 ลูก skill แรกนั่นคือ Passing ทักษะการผ่านบอลไปยังจุดต่างๆ ภายในเวลา 60 วินาที ซึ่งเราจะมีทั้งหมด 5 เป้า แต่ละเป้าคะแนนจะแตกต่างกันออกไป Challenge ต่อไปคือ Shooting ทักษะการยิงประตู มีเวลาให้ 60 วินาทีเหมือนกัน แต่ละเป้าจะมีคะแนนแตกต่างกันไปเช่นเดียวกัน และ skill สุดท้าย Crossbar ทักษะความแม่นยำ เปิดบอลชนคานต้องแม่นมาก ๆ ซึ่งพอสมาชิกทีมแต่ละคนทำ Challenge ครบทั้งหมดแล้วนำคะแนนของทุกคนในทีมมารวมกันเพื่อจัดอันดับ Ranking โดยอันดับที่ 1 ถึง 16 ในแต่ละสนามจะได้เข้ารอบ Grand Final ต่อไป ส่วนในรอบ Grand Final เราจะทำการแข่งขันในรูปแบบน็อกเอาท์และทำการแข่งจนได้ผู้ชนะเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปท้าดวลกับนักฟุตบอลสโมสรเชลซี พร้อมกับเชียร์สิงห์บลูแบบติดขอบสนามในนัดปิดฤดูกาลอีกด้วยครับไหนๆวันนี้อยู่กับนักฟุตบอลของสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดแล้ว ผมขอให้ทั้ง 3 คนสาธิต skill challenge ทั้ง 3 skill นี้ให้ดูได้ไหมครับ
ได้เลยครับ ไปดูกันครับ skill ที่ 1 passing ทักษะการส่งบอลเข้าจุดต่างๆ skill ที่ 2 shooting ทักษะการยิงบอลนิ่ง และ skill สุดท้าย crossbar ทักษะความแม่นเปิดบอลชนคาน เพียงสแกน QR code เพื่อเข้าสมัครกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สิงห์ World of Football ครับ แล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันครับ